สวัสดีครับ พบกันในช่องสร้างสรรค์บ้านประจำวันที่ 8 ธันวาคมนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่ต่อเนื่องจากเมื่อวานนะครับ เมื่อวานก็พามาดูจากข้างนอกนะ แล้วมาจบที่นี่นะครับ จบที่นี่ก็เป็นห้องทำงานนะ ตอนนี้ก็เหมือนแสงเข้ามานะ เหมือน เขาเรียกอะไร ปราสาทหินพนมรุ้งนะครับ อันนี้ก็ดูอีกทีนะ ก่อนจะไปโซนถัดไปนะครับ โซนนี้เนี่ยก็คือเป็นจุดที่เป็นห้องทำงานนะครับ ก็จะมองเห็นวิวได้หลายส่วนนะ ส่วนนี้ก็จะมองเห็นตรงนี้นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะมองเห็นข้างหน้านะครับ ถ้ามองออกมาปุ๊บ ก็จะเห็นวิวนะ วิวก็ค่อนข้างดีนะ วิวสวยเลยทีเดียว นะครับ อันนี้ก็พวกของอะไรก็ มาส่งพร้อมแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เตรียมเทพื้นเทปูนข้างนอกนะครับ วันนี้นะครับเมื่อวานเนี่ยคลิปนู้นผมยืนอยู่นู้นแล้วถ่ายเข้ามาฝั่งนี้ ก็จะเห็นบ้าน เต็มๆสำนักงานกึ่งบ้านบ้านกึ่งสำนักงานเต็มๆเนาะคราวนี้ก็ฝั่ง อยู่ฝั่งนี้นะ อยู่ฝั่งนี้ นะครับ ก็ จะเริ่มสิ้นสุดที่นี่นะ เมื่อวานสิ้นสุดที่ประตูบานนี้เป็นประตูบานใหญ่นะบานใหญ่เลยก็เป็นประตูไม้สักนะครับ เปิดแบบว่าประตูบานคู่นะครับ ก่อนถึงตรงนั้น เดี๋ยวเราจะพาไปดูตรงนู้นนะ ก่อนไปตรงนู้นนะครับ เดี๋ยวไปดูห้องน้ำนิดนึงนะครับ ห้องน้ำเมื่อวานนี้เข้าใจว่า ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นห้องนอนเนาะ ห้องนอนก็เหมือนกันนะ แสงก็จะเข้าแบบนี้เลยนะครับ มองข้างนอกเนี่ยเป็นอีกแบบหนึ่งเดี๋ยวยังไงคลิปถัดไปผมจะ ชวนมาดูจากฝั่งนู้นมานี่นะครับ มาดูนิดนึงนะครับ ตรงนี้ก็เป็นห้องแต่งตัวนะครับ ห้องน้ำก็แบบนี้นะครับ พื้นเนี่ยเป็นพื้นเนี่ยกระเบื้องยาง SPC แบบนี้แหละนะครับทีนี้กระเบื้องห้องน้ำเนี่ยค่อนข้างจะเสร็จหมดแล้วนะครับ ก็เหมือนกันอีกนะ เป็นออกมาแบบนี้เลย เป็นหน้าต่างลักษณะนี้นะครับอันนี้ก็เป็นพวก floor drain นะ drain ที่พื้นนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ แล้วจุดอื่นๆเนี่ยก็เสร็จแล้วเหลือติดตั้งสุขภัณฑ์นะ ส่วนที่เป็นไฮไลท์ที่สวยงามอันนึงก็คือว่านี่คิ้วนะครับ คิ้ว เนี่ยนะครับออกมาแล้วดูทำให้เฟรมเนี่ยมันชัดขึ้นนะ เฟรมที่เป็นหน้าต่างนะครับชัดขึ้น นะครับคิ้วสแตนเลสนะวันก่อนพูดผิดนะไม่ใช่อลูมิเนียมสแตนเลสนะครับทำให้สวยนะชัดขึ้นนะครับเอาดูตรงนี้นะครับ มองมาก็จะสวยนะครับชัดขึ้นนะครับ แต่ว่าตรงนี้มันมาจบแค่นี้นะ ตรงนี้เป็นแบบ 45 นะครับ ทีนี้ ตรงนี้เป็นเคาน์เตอร์นะ เดี๋ยวก็รอหินมาวางนะครับ หินมาวาง ไม่ใช่หินมาวาง หินมาวางบนแล้วแปะล่างนะครับ แปะข้าง ก็จะเสร็จนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยตรงนี้ที่มีความพิเศษอันหนึ่งก็คือ ตรงนี้ก็จะเป็นคิ้วเหมือนกันนะ คิ้วหมดข้างนอกข้างใน นะครับ ข้างนอกข้างในเป็นคิ้วหมดเลย ซึ่งตรงนี้น่าจะเป็นประตูบานกระจก อันนี้ก็ช่างบอกว่า โอ้ ใส่อันนี้ให้ด้วยนะ สวยเลย ทีแรกคิดว่าเราจะ ปูนเฉยๆนะถ้าเป็นประตูที่เป็น วงกบแบบสวมนะครับ สวมเข้าไปก็ไม่จำเป็นนะแต่ว่านี่น่าเป็น กำหนดให้เป็นหรือเลือกให้เป็นประตูกระจกนะเจ้าของบ้านน่าจะเลือกเป็นประตูกระจกนะครับ หรือประตูอะไรก็ไม่รู้ละนะแต่ถ้าเป็นกรอบแบบนี้ก็ โอเค นะครับก็จะสวยแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นกระเบื้องลายเดียวกันนะครับอันนี้ช่าง ฝีมือ ค่อนข้างประณีตนะ ค่อนข้างประณีตนะครับแต่แก ช้านะ <laughs> ทำคนเดียว เดี๋ยวเราไปเริ่มสตาร์ทจุดเมื่อวานนะครับจุดเมื่อวานนี่ห้องนอนนะ เดี๋ยวเราจะไปสตาร์ทจากจุดเมื่อวานนะครับ อันนี้ห้องทำงานนะครับ แสงเข้าแบบว่าปราสาทหินพนมรุ้งเลยนะครับ แสงมันเข้าแบบนี้เลยนะสวยมากนะครับ เอาละเดี๋ยวเราจะ เริ่มจากตรงนี้อีกทีนะนี่เมื่อวานเราสิ้นสุดที่นี่นะครับ วันนี้ก็จะไปต่อไปไหนบ้างนะครับ ก่อนจะไปต่อตรงนี้ก็เดี๋ยวพามาดูตรงนี้ก่อนนะครับตรงนี้เนี่ยวันนี้ก็เทขยายพื้นออกมานะเป็นรอบที่2นะรอบแรกรอบ2นะอันนี้ก็ต่างจากข้างล่างนะข้างล่างเนี่ยมันอยู่ที่ดินนะเราก็จะตรงนี้ เป็นอิฐบล็อกใส่เป็นแบบแล้วก็เอาดินใส่ไปเลยนะเหมือนกับเทพื้น พื้นบ้านที่มันเป็นบ้านชั้นหนึ่งนะครับแต่พอมาชั้น2ปุ๊บอ้าวตรงนี้ทำไงอ่ะเอาดินใส่ไม่ได้เนาะ ก็เลยทำเป็นคานแบบนี้นะ เสร็จแล้วก็จะใช้มีพื้นนี่แหละนะแต่พื้นเราอ่ะก็จะเป็น เขาเรียกว่าใช้เหมือนตรงนี้แหละแผ่นพื้นสำเร็จรูปวางก่อนนะครับวางตรงนี้ เราเผื่อไว้แล้วนะแผ่นพื้นสำเร็จรูปวางก่อนประมาณ5เซน แล้วที่เหลือก็จะกี่เซนก็แล้วแต่นะ ก็ให้มันเสมอตรงนี้นะครับก็จะเป็น พื้นนะเพิ่มขึ้นมานะครับเพิ่มขึ้นมาจุดประสงค์ก็คือว่าเราจะใช้ ติดตั้งลิฟต์ตรงนี้นะครับ ลิฟต์ที่ไปจากชั้น1ไปถึงชั้น3นู่นเลยนะครับ ทีนี้เมื่อวานเรามาจบที่นี่นะ อันนี้คืบหน้าวันนี้นะครับ ก็เอาละไปต่อนะครับไปไหนนะครับก็มาปุ๊บก็เจอห้องพระนะอันนี้ห้องพระก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะมีแค่เป็นห้องห้องแล้วก็มีหน้าต่างนะมองออกไป มองออกไปก็สวยนะ มองไปเห็นวิวข้างนอกเห็นที่จอดรถนะเห็นว่าใครมาใครไป นะครับเพราะเส้นนี้ก็จะเห็นชัดนะครับ ต่อจากนี้นะครับก็มาดูอีกนะครับ อันนี้เป็นห้องวางแผนให้เป็นห้องทำงานสำหรับพนักรวมกันนะครับ รวมกันซึ่งเป็นออกมาแล้วเผอิญอีกอ่ะบ้านหลังนี้มาอยู่ตรงนี้ทำให้ห้องเนี้ย น่ามองมากนะพอบ้านหลังนี้เขาเสร็จเนี่ยมันจะสวยนะครับอันนี้ก็วางแผนให้เป็น ห้องทำงานนะนี่ติดแอร์แล้วนะครับเหลือไฟบางส่วนนะครับ ห้องทำงานก็เดี๋ยวต้องมาต่อเติมอีกนิดนึงไม่ใช่ต่อเติมหรอกก็ใส่พวก โต๊ะนั่งนะสำหรับสำนักงาน ส่วนตรงนี้ก็เสร็จแล้วนะครับตรงนี้ก็คลิปก่อนที่ผมบอกว่ามัน ทำไม่ถูกหน่อยนะก็ให้เป็นแนวเดียวกันไปนะก็จะดูสวยกว่านะครับอันนี้ก็แก้ไขเรียบร้อยแล้วอ่ะดูตรงนี้ทีนะครับตรงนี้ถือว่าเป็นวิวที่เป็นไฮไลท์ที่สวยเลยนะในอาคารหลังเนี้ยนะครับอ่ะจากห้องนี้นะครับ เดี๋ยวเรากลับไปดู จุดที่สวยนะตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนห้องนั่งเล่นห้องทำงานห้องรวมๆนะตรงนี้ ตรงนี้จะมีจุดเด่นคือว่า นี่นะครับเป็นฝ้าเพดานนะแบบจะเรียกว่า drop ไหมอ่ะก็เรา drop มันลงมาเนาะ drop ตรงนี้ลงมาแล้วก็มีไฟหลืบนะครับไฟหลืบก็จะ เห็นไหมครับมันก็จะเป็นแบบ นี่นะครับตรงกลางเนี่ยเป็นแอร์นะครับตรงนี้ก็เป็นไฟหลืบนะครับซึ่งก็จะมีไฟ LED นะ เป็นเส้นนะซ่อนอยู่ในนู้นนะซึ่งมองแล้วก็จะเห็นเป็น อย่างนี้แหละนะครับ เป็นเหมือนหลุมนะครับ เสร็จแล้วไฮไลท์ที่สำคัญอันนึงก็คือตรงนี้นะครับตัวนี้คือเมื่อวานพาดูตรงนู้นเนาะ วันนี้ก็คือจะพาดูยังไง คือพาดูว่า ตรงนี้ทำยังไงนะตรงนี้จะมีบานเลื่อนนะบานเลื่อน แล้วก็เอาก็กลัวตกเนาะ กลัวตกก็เดี๋ยวมีราวกันตกอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งพอเดินมาดูตรงนี้ มาพักผ่อนสายตานะขณะทำงานมองไปตรงนี้สวยมากนะครับ ถ้ายังไม่มีอะไรนะเป็นแบบนี้ก็วิวสบายตาดีนะครับอ่ะทีนี้ถ้ามายืนปุ๊บก็จะสามารถเห็นนะ เห็นคนที่อยู่ข้างล่างนะ เห็นคนที่อยู่ล่างตรงนี้แผนให้พนักงานที่ทำงานรวมๆกันนะทำนะครับส่วนตรงนี้ก็เราก็แผนที่จะเทปูน นะอีกวัน2วันนี้แหละนะเดี๋ยวจัดการ เรื่อง wire mesh เรื่องปรับพื้นแล้วเรื่องอะไรให้เรียบร้อยเนี่ยก็จะเทตรงนี้ก่อนนะเพราะว่า จะเทแล้วเนี่ยใช้พื้นที่ตรงนี้ในการ เขาเรียกว่าขนลำเลียงปูนเข้าไปเทด้านหลังครับ ทีนี้มองตรงนี้ก็สวยนะครับแต่ว่าไม่สวยเท่ากับตอนอยู่ตรงนี้ นะครับแต่ว่าเป็นห้องโถงโล่งครับแล้วก็ได้เห็นเขาเรียกว่าเพดานตรงนี้นะเพดานที่เป็นไฟเนี่ยตกแต่งชัดเจนแล้วก็จะมีไฟ ไฟเขาเรียกอะไรอะ ไฟโคมระย้านะเป็นลูกแบบ ลูกๆกลมๆลูกบอลหลายๆลูกเล็กๆๆๆนะครับแล้วมีไฟซึ่งผมไปดูแบบมาแล้วสวยมากนะครับ มองตรงนี้ก็ถือว่าสวยนะแต่ว่าถ้าจะให้สวยเนี่ยคือนั่งอยู่ตรงนี้ แล้วก็มองออกไปเห็นตรงนี้พอดีเลยบ้านหลังนี้กับหน้าต่างบานนี้เป็นความบังเอิญมากนะครับที่พอดีเกือบพอดีเลยนะเยื้องนิดเดียวนะครับอันนี้ก็เป็นจุดไฮไลท์ที่สำคัญอันหนึ่งนะครับแล้วก็จริงๆก็มีไฮไลท์อีกอันหนึ่งก็คือว่าตรงเนี้ย จะเป็นกระจกโล่งนะครับกระจกโล่งปิดตรงนี้เลย นะครับปิดตรงนี้ นะครับ เสร็จแล้วก็ตรงนี้ก็จะเหมือนกับ จริงๆถ้าไม่มีลิฟต์นะลิฟต์มันก็จะประมาณนี้แหละนะก็จะเป็นปล่องลงมานะครับปล่องลงมาก็คือเป็นเหมือน outdoor ตรงนี้ก็จะมีแสงเข้านะครับแต่คิดดูก่อนว่ายังไงก็ดูข้างล่างนะครับพอมองไปปุ๊บนะครับก็จะเห็น คือฝั่งนู้นน่ะเรามองเห็น ภาพวิวทิวทัศน์แบบนี้เนาะ แต่พอมาฝั่งเนี้ยพอมองลงไปเนี่ยแน่นอนตรงนั้นจะเป็นอิฐตกแต่งสีแดงเนาะ ก็แล้วมีกลางคืนก็จะมีไฟสาดออกมา ครับแล้วมองไปทางนี้ก็จะเป็นผนังตกแต่งนะก็น่าจะเป็น อย่างที่บอกเป็นหิน แกรนิตหินอะไรพวกนี้นะครับมองไปนี่ปุ๊บก็ตรงนี้จะเป็นลิฟต์นะลิฟต์ก็ประมาณนี้แหละนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งเล่นอะไรได้นะครับ เป็น outdoor นะครับ ตรงนี้ก็เป็นผนังตกแต่งเหมือนกันนะครับดังนั้นห้องนี้ บริเวณนี้ก็เป็นบริเวณที่ ดูแล้วก็สบายตานะครับทีนี้เดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำนิดนึง ห้องน้ำเดี๋ยวห้องนี้ยังไม่ไปนะ ห้องนี้ก็มีลักษณะหน้าต่างแบบนั้นเหมือนกันนะเป็นเหมือนเขาพนมรุ้งนี่แหละนะครับแต่ว่า อันนี้นะก็จะเป็น กระจกนะซึ่งจะมองไปก็จะเห็นแบบนี้เหมือนกันนะครับ มองไปก็จะเห็นแบบนี้เหมือนกันนะเห็นข้างล่างเห็นผนังตกแต่งตรงนี้มีไฟระย้านะไฟโคม ลงไป ลึกเหมือนกันนะถึงประมาณ ถึงตรงนี้นะครับ แล้วก็มองมาก็เป็นกระจกนะครับตรงนี้ เป็นกระจกนะครับพอมองไปปุ๊บก็จะเห็นทัศนียภาพแบบนี้นะมันก็โล่งโล่งดีนะโล่งดีเลยทีเดียว นะครับแล้วแนวนั้นก็เป็นแนวกระจกเหมือนกันนะครับแนวนั้นก็เป็นแนวกระจกใสนะครับเนี่ย ไปถึงข้างบนนู้นเลยนะครับถึงข้างบนนู้นมองไม่ค่อยชัดนะครับ นะเอาตรงนี้ ไปถึงข้างบนนู้นเลยนะครับกระจกใส ลงไปถึงตรงนู้นนะครับแล้วก็ตีกรอบไปถึงเนี้ยมาถึงนี่เลย นะครับตรงนี้ก็เป็นจุดที่สวยงามจุดหนึ่งนะครับส่วนตรงนี้นะครับตรงนี้ก็เป็นห้องทำงานนะครับซึ่ง ก็ได้ออกแบบให้เป็นกระจกแบบนี้นะครับส่วนตรงนี้เป็นห้องน้ำ นะห้องน้ำก็เสร็จแล้วนะเหลือแค่ ติด อ่างนะแล้วก็เอา top ที่เป็นหินเนี่ยมาวางนะครับนี่ก็เสร็จแล้วนะครับห้องน้ำนี่เดี๋ยว พามาดูอีกทีนะความจริงก็ยังไม่เสร็จดีนะ <laughs> มันจะมี ห้องอาบน้ำตรงนี้ด้วยนะ ซึ่งเป็นผลมาจากการทำดีไซน์รีวิวของเราก็ทำให้มันมีความกว้างพอสมควรนะ1 2 3 4 8 9 10นะประมาณ80 90 เซนนะครับก็โอเคแต่เดิมมันประมาณ75นะครับ อ่ะก็เสร็จแล้วนะครับแต่ยังไม่เรียบร้อยนะข้างบนยังมีต้องทำอีกนะครับ อ้าวคราวนี้ถ้านั่งทำงานตรงนี้เนี่ยก็ทัศนียภาพเนี่ยสวยมากนะครับเห็นไหมครับนั่งทำงานตรงนี้เนี่ยสวยมากนะครับตรงนี้ยังไม่จบนะตรงนี้จะเป็นปูกระเบื้องนะกระเบื้องลายเหมือนหินเนี่ยนะครับ แล้วเดี๋ยวตรงนี้เนี่ยก็จะดีไซน์เป็นเหมือนช่องนั้นนะเห็นช่องนั้นไหมครับช่องเดียวเนี่ยก็คือเหมือนเอาช่องนั้นมาสวมตรงนี้ นะครับมองไปมองขึ้นมาก็จะเห็นได้รับแดดนะเห็นแสงเข้าได้เนาะ ส่วนตรงนี้ก็จะทำเป็น บริเวณที่นั่งเล่นนะครับนั่งเล่น นะครับเป็น outdoor อีกจุดหนึ่งนะครับเดินออกมาจากตรงนี้ก็ออกมานั่งเล่นอะไรตรงนี้ได้นะแต่ยังไม่ได้แต่งนะครับซึ่งตอนนั่งเล่นตรงนี้ก็สามารถมองออกไปถึง ตรงนู้นได้เลยนะครับส่วนหลังบ้านเนี่ยไม่ค่อยได้ใช้นะครับเดี๋ยวเราก็จะ เร่งเทคอนกรีตนะ แล้วก็ปูกระเบื้องนะให้เสร็จ โดยเร็วนะก็ยังไม่รู้จะเร็วแค่ไหนต้องดูอีกวันสองวันนี้ก่อนนะครับ ตรงนี้พอเดินออกมาปุ๊บ ก็จะเห็นนะครับเห็นอะไรล่ะ ก็จะเห็นทัศนียภาพนะที่สวยงามนะทางนู้นก็โอเคทางนี้ก็โอเคทางนี้ก็สวยนะ แต่ว่าไอ้นั่งร้านนี่มันเกะกะเฉยๆตอนนี้นะส่วนวันพรุ่งนี้จะพาไปดูโซนนู้นนะโซนนู้นก็เป็นโซนห้องทำงานอีกโซนหนึ่งแล้วก็มีความพิเศษนะในการที่เขาเรียกว่ามองออกไปข้างนอกนะก็จะมองได้ชัดเจนแล้วก็สวยงาม นะครับแล้วมีห้องน้ำด้วยฝั่งนู้นนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวมาจบที่เท่านี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยว พรุ่งนี้เนี่ยก็จะพามาชมจุดอื่นๆต่อนะครับหวังว่าท่านที่ชมนะก็จะได้ไอเดียในการตกแต่งบ้านนะครับ โอเคคลิปนี้จบกันเท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ